ขออนุญาตนะครับข้าวเที่ยงมื้อนี้นะครับ เป็นการเข้ากันไว้ยังก่อน หาหนาอยู่นะบักอาปากโมครับไม่ยังเนี่ย
ครับ
เขากันไว้ยัง
เออลอยเลือดก่อยลอยเลือด
ร้อยเลือดบัวลอย
ครับก่อยลอยเลือดครับ
ก้อยเลือดหรือบัวลอยนะครับ
เชฟโจครับ
เชฟโจ
สวดข้ามหน่อยๆก่อนครับ
กันหน่อยกัน เป็นไง
เค็ม
ผมอ่ะ
แซ่บครับ
แซ่บโอ้
ผมแซ่บไปหาหมอครับ
มาใส่ให้หมัวเบิ่งเงินหมอแค่ตัวบ่เนี่ยเอา
อันนี้เป็น ก้อยร้อยเลือดครับ
ก้อยแล้วเลือดคือบัวลอยเนาะ
บัวลอยครับ บัวลอย
ไปนั่งรอลูก
ขาข้าเดียว
เอ้ยหมอนี่แม่
อันนี้ลงนี้
อันนี้เป็นอู้อย่าฟอครับอย่าฟอครับมันสีฟูครับ
เดี๋ยว
เอายังไม่ได้เสียบปลั๊กอยู่มันจะฟู่ได้ไงเรา
อู้เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวหน่อยเอาทำยังไง
เอาก็จานนั่นแหมอันนี้ไหม
บ่ให้ครูไอ้ซิมแน่
โอ้ย
ชิมเนี่ยครับ
ครูก้องชิมให้ผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมชิมใหม่
อันนี้ก้อยร้อยเลือดครับผมเนี่ย
อยู่ไหม
หวานหวานครับ
เออ โอ้บัวลอย
หวานยี่ดีครับอันนี้
หน้าคือโจรบ่กินดิบครับพี่น้องนี่เสียอะไร
โอ้ยถ่ายตัวเองที
หน้าคือโจรบ่กินดิบ
มากินที
แซ่บเลย แซ่บ
เออแซ่บมันก็แซ่บเนาะก็สั่นเขาเสียเนาะ
แซ่บข้อมือนั่นอีกครับ
ฮะ
แซ่บข้อมือนั่นอีก
น่าเห็นบ่ โอ้ครูไอ้ยานเขาว่าหน้าคือโจรบ่กินดิบกินเลยมื้อนี้
บอครับแปลไม่ออก
น่า
เดี๋ยวหาชิ้นเล็กๆก่อน
น่าคือดีบ่กินจน
ประหารอันนี้งัวน้อยเจ็บตัวมันต้องใส่เพียเนาะ
แม่นครับ
อันนี้บัวลอย
เพียบ่พอ
นะครับ
มันก็อมน้ำมันก็เลย เป็นแบบว่าเป็นน้ำ
ไม่ยัง
ก็เอาข้าวเจ้าเนาะเอานี่หาดใส่ข้าวเจ้าเนาะ เคยกิน
ตาตาหั่นชิ้นนั้นหน่อยหั่นชิ้นนั้นหน่อย
<coughs> เคยกินนี่กับน้ำยาข้าวปุ้นบ่นี่
หั่นชิ้นเดี๋ยวเอามาใส่นี่
เอาใส่ห้วยได้เนี่ย
ฮะ
หั่นชิ้นหน่อยหั่นชิ้นหน่อย
น้ำ
มีอะไรมีอะไร
ฮะ
นะครับ
อย่าไปสอนเขาเจ๋จะเขามันรอไปสอน มันมาทวงหรอกนะ
มันหาเรื่องเยอะ
ฝนตก
เดี๋ยวต้า
ฝนตก
บอกแล้วนะครับผม
มันจะไอ้นี่ก่อน มันจะได้กันก่อน โอ้มันไฟแรงเว้ย
นี่ครับของแท้มันต้องดำของเขมร นะครับก้อยเขมรต้องดำ
ท้องดำ เอาก้อยได้เลยครับ
เอาใส่น้ำกล้วยป่ะนั่น
ใส่เรามาใส่หมดเลย
นะครับนะครับเขาเรียกว่าการรีไซเคิลนะครับ ตอนแรกซอยจุแล้ว ย่างแล้วนะครับ
คั่วเอามาคั่วครับรีไซเคิลครับ
มาคั่วนะครับ
บ่ตอบโจทย์ครับอย่างบ่ตอบโจทย์
บ่ตอบโจทย์บ่เพราะมันบ่มีมันนะครับ
บ่มีน้ำมัน
ฮะ
มันไม่มีมัน
ไม่มีมัน
ยังไงแปลว่าอะไร
มันบ่มีไขมันนะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์คือมันไม่อร่อย
ไม่ตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์คือมันไม่ผ่านครับ
มันไม่ผ่านไง
มันตกสอบ
อ๋อมาเอามาเท
คือติดศูนย์บ่ตอบโจทย์ไหม
ปวดหัวกับสับเหลือเกิน
มันต้องใส่สารโฟโตกะแรง
โฟโต้กันเลย
รู้จักว่าสารโฟโตกะแรง
เออยังนอน
เคยได้ยินชื่อบ่
คุณไหมครับ
ฮะ
โฟโต้กระแดง
นี่นะครับ คันเอกดนตรีมาจากสารโฟโตกะแรงนี่
เฮ้ย สารโฟโต้กระแดง
ยังก็
สารโฟโต้กระแดง
ถามครูใครมาเลยว่าสารโฟโตกะแรงให้ยัง
เดี๋ยวคุณอยู่เดี๋ยวที่บอก
เนหาเวลาถามเพิ่นครับ คันเอกดนตรีมาจากสารโฟโตกะแรงนี่ไว้นะ มันเป็นสารโอ้
แม่ม
จานมาจบ
สารโฟโต้กับแรงเดียวนะ คิดบ่ออก
นี่ตักเยอะครับเนี่ย
นะครับ
เอา
ผักเคียง
มีอันนี้
คำที่สองครับเนี่ย
นี่สอง
ลอยเลือดครับ สูต
สูตรยัง
รครูก้องมาแจมคอมโบครับ ฝากติดตามช่องด้วยครับเดี๋ยวสิมีรายการอาหารให้พี่น้องเมื่อเลย
รายการพิสดารเนี่ย นะมีรายการอาหารพิสดารคนนี้ก็มีนะครับ
โอ้ย
เอา แง่ไม่เฮ็ดปลาแดกครับปลาแดกแง่นะปลาแดกแง่ปลาแดกกระป๋อม นะครับ แม่นบ่เคยกินบ่ปลาแดกแง่
บอกครับเป็นไงครับ
เคยกินบ่ตาปลาแดกแง่
บ่
แง้สับละเอียด
เคยกินแต่ก่อยครับ
ก็แง่นะครับ
มันมีตัวหนึ่งอยู่นะครับตัวแบบนี้
อันนั้นเป็นอีกัวน่านะครับ <coughs> อีกัวน่านะครับ
แม่นะครับเอามากินป่ะครับ
โอ้ยมันจงไว้ถ่ายเป็นแนวนะครับ นี่นะครับโอ้กล้วยนะครับ พ่อครัวหัว ป่า <laughs> นี่นะครับ สำลักเลยครับของแท้นะครับ
ก้อยขมิ้นครับ
ไม่รู้สุกหรือเปล่า
บ่ฮ้อนนี่ไอ้บ่ฮ้อน ขันเฮาอั่นขนาดยำบ่ฮ้อนขันตัวให้ดูมันฮ้อนเนี่ย
อะ โอ้ย คนอายุเยอะก็กินไม่ร้อนนะคนอายุน้อย
เออ นั่นเหรอ
กำลังดี ไม่สุกจัด
มาซิมึง
เป็นยังไง
กำลังนิ่ม
กำลังนิ่มนะครับกำลังนิ่ม
ได้แล้ว
ขออนุญาตไปกินน้ำมูนะครับวันนี้ว่าได้กินให้กินอยู่นี่นะครับ
แซ่บอยู่ครับอู้เปโอ